<laughs> วันนี้บึงซีอัน เอาบรรยากาศ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากค่ะพี่น้อง บึงซีบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากสั้นๆค่ะ เอามาฝากสั้นๆค่ะพี่น้อง หมอกลงค่ะ โอ้ยเย็นพี่น้องเอ๋ย เย็นค่ะเย็น หมอกลงค่ะ บึงสีเอามาฝากสั้นๆ พอดีอัน <coughs> บึงสีมาส่งลูกโรงเรียนค่ะ ก็เลยอัน เห็นว่าหมอกลงหลาย บึงสีก็เลยเอามาฝากพี่น้อง ดูสิ มันหนาวมากเลยนะ แต่ว่ามื้อนี้บึงสีใส่ถุงมือเด้อค่ะ <laughs> สวัสดีสองล้านดวงใจค่ะ สองล้านดวงใจ เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มันหนาวมากเลยนะ สบายดีไหม <coughs> มาส่งน้องโรงเรียน มาส่งน้องโรงเรียนก็เลยอัน ก็เลยแวะมาถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ก็เลยแวะมาไล่ให้เบิ่ง แป๊บหนึ่งก็จะเข้าบ้านแล้ว เพราะว่ามันหนาว มาเที่ยวเร็ว มาเที่ยวเร็ว ปีหน้ามาเที่ยวเด้อ ปีหน้ามาเที่ยวเด้อ ดูสิ ต้นไม้ไม่มีใบแล้ว ใบหายหมดแล้วต้นไม้ จะไปทางไหนดี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสนามหญ้า เดี๋ยวให้จักรยานเพิ่นไปก่อน จะพายางแป๊บหนึ่ง Goedemorgen
Goedemorgen.
นี่เนี่ยจะพาไปเบิ่งสนามหญ้าตรงนี้ ว่าเป็นแนวใดบ่ได้ย่างมาโดนแล้ว เงียบสงบดีสบายสบายดีมากเลย ทางนี้ทางนี้อันยุงหัวหยองอยู่จักมันอีหยัง อยู่ใต้ย่างขำโอ้ย่างหลอดสะพานเสียงกันเลยอันสะท้อน ทางนี้ยังยุงหัวหยองอยู่จ้า นี่มาให้ดูตรงนี้ ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะนี่ ไม่ได้มานานแล้ว เห็นไหม มันก็ยังมีใบใหม่อยู่แต่ว่าทั้งต้นมันเหลือแต่กลาง หมอกลงหนาแห้งแหมตอนนี้อันแปดโมงครึ่งแล้วแปดโมงครึ่งจะเก้าโมงแล้วเด้อ นี่นี่นี่พามาเบิงพามาเบิงอุ้ย เย็น เห็นบ่ทั้งบุญเพิ่นก็จะพาหมามาย่าง <laughs> คิดถึงเด้อ <coughs> บ้านเฮาหนาวหรือยังบ้านเฮาหนาวยังโอ้ยสิย่างไปทางไหนมันก็จืดแท้ สิไปบ่เนี่ย ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น แม่คะนิ้งมันหายหรือยัง เดี๋ยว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 สิพาไปเบิงมันยังมีแม่คะนิ้งอยู่ไหม เอาเนาะกะย่างมานี่ <coughs> สิไปทางใดล่ะบัดนี้ โอ๊ย <laughs> มันละลายหมดแล้ว แม่คะนิ้งละลายหมดแล้ว เอาตีกทมร้อน ทั้งบ้านเฮาหนาวเหรอเนาะ ได้กลับบ้านบ่เนาะปีนี้เนาะ กลับอยู่บ่ ทางนี้นี่คือสิบ่ได้กลับแล้วล่ะปีนี้มิดซีรีแล้ว เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งทางปุ่นก็สิเข้าบ้านแล้วหนาวเนาะใบไม้มันหล่นมันก็ยังสวยอยู่นะ เห็นว่ามันหนาวแล้วก็ได้ <laughs> อุ๊ยแบบเย็นอีหลีเด้อ เย็นสุดๆเลยอะเริ่มหนาวแล้ว ทางนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว เริ่มติดลบ รักษาสุขภาพเด้อ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางพุ่น แล้วก็จะอ้อมกลับบ้าน ย่างอยู่ข้างทางรถไฟนี่ล่ะ รู้สึกว่ารถไฟจะมา เออแม่นรู้สึกว่ารถไฟจะมา ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว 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 รถไฟไปแล้ว พุ่นมึงแน่ แนมไปแบบมืดเลยเด้ หมอกลงหลายอีหลีมื้อนี้ โอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็ <laughs> คันเมือก็ร้อน โอ้ย บ่อันบ่มีหยังพอดีจักอันเด้เดี๋ยวนี้ นี่ พุ่นน่ะแนมไปแบบ แนมเห็นได้บ่ไกลแหม มื้อวานนี่แม่คะนิ้งลง แต่วันนี้นี่หมอกมันลงเห็นไหม มันลง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณประสิทธิ์ อันมายัง มาย่างเบิ่งหมอกนำกันค่ะ มาย่างเบิ่งหมอกนำกันค่ะ มื้อนี้บึงสีพามาย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ แบบ หมอกลง หมอกลงแรงค่ะมื้อนี้ <coughs> หมอกลงแฮง พูดแนม แนมบ่เห็นไกลเลยค่ะ แนมบ่เห็นไกล ทางโน้นเห็นแต่ตารถไฟ <laughs> เห็นแต่ตารถไฟว่าซั่น เห็นแต่ตารถไฟมาแล้วค่ะ ไปแล้ว ไอ้อันนั้นน้องหมา น้องหมา <laughs> เพิ่นพาหมามาย่าง เอ้าไปแล้ว ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วน้องหมา <laughs> เพิ่นพาหมามาย่างขี้ย่างเยี่ยว มาย่างออกกำลังกาย พุ่น เวียนหัวบ่ มือเริ่มเย็นแล้ว มือเริ่มเย็นแล้ว ฝั่งโน้นมีเรือน้อยด้วย เห็นไหม น้องหมา Ja, goedemorgen.
Rustig aan.
Goedemorgen. <laughs> น้องหมา เห็นไหมในน้ำมีนกด้วยตัวหนึ่ง ลอยอองลองอองลอง ที่มันเย็นอีหลีเด้อ มันเย็นจริงๆ บ้านนี้เป็นประดับไฟ โอ้ยหนาว เย็นมือเย็นมือ ทั้งปุ่นน้องหมามาอีกแล้วตัวหนึ่ง มันหนาหักเนาะ หนาหักหนาหัก Goedemorgen สวัสดีสองล้านดวงใจค่ะ คุณสีผ้ามายางเลาะค่ะ มายางเลาะมายางเลาะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ <laughs> สู้ๆ หูยหมอกลงเริ่มสิขี้คร้านแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่งเริ่มได้ เริ่มหนาวได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ เห็นไหมวิบวับวิบวับไหม มือเริ่มหนาวเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ทำงานหรืออยู่บ้านเนาะ เห็นไหม สวยเนาะ โอ้ยเย็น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  แบบว่ามันหนาวแบบมันบ่ได้หนาวคือบ้านเฮาได้แหมมันแบบมันเย็นเข้าไปข้างในเลยน่ะ เดี๋ยวปีหน้าอยู่ดีมีแฮง ปีหน้าอยู่ดีมีแฮงมาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อ เห็นบ่แนมไปก็จะแนมได้บ่ไกลปานใด แนมได้บ่ไกลปานใดเพราะว่า มันหมอกลงมัน มันแนมบ่เห็นเนาะ มันแนมบ่เห็น นกกาเพิ่นก็บินหนีเบิด บินหนีหนาว มาสิ้นสุดแล้ว <coughs> อืม มื้อนี้พาย่างเลาะ ตรงพู้น ตรงพู้นจะเป็นวิงโกเซ็นทรุม เป็นร้านค้า แต่ว่าอยู่นี่สิเป็นนั่น เป็นแบบว่าร้านค้าน้อยๆ เพราะว่ามันเป็นเมืองน้อยๆเนาะ มันเป็นเมืองน้อยๆ เป็นร้านค้าน้อยๆ นี่ๆๆๆจะพากลับบ้านแล้ว ย่างลอดสะพาน กลับบ้านแล้วหนาว <laughs> สวัสดีสองล้านดวงใจค่ะ สองล้านดวงใจค่ะ มันเย็นจริงๆ คุณนกเพิ่นก็มา บินท้าลมหนาว <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศ อยู่นี่เพิ่นก็ใช้จักรยานกันหลายค่ะ ใช้จักรยานกันหลาย อือฮึ ใช้จักรยานกันเยอะ ในการเดินทางเนาะ เพิ่นก็จะ การใช้ถนนของเพิ่น เพิ่นก็จะแบ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นเลนของรถจักรยาน เป็นเลนของสกูตเตอร์ แล้วก็เลนของรถ รถยนต์เนาะ แบบว่ามันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า รถบ่ค่อยติด รถบ่ค่อยติดค่ะอยู่นี่ พู้น อ้อมทางรถไฟจากฝั่งพู้นก็ข้ามมาฝั่งนี้ <laughs> ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ไปๆ บึงศรีจะพาเข้าบ้านแล้วค่ะ มันเริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็นมือแล้ว มื้อหน้าบึงศรีจะพามาเบิ่งใหม่ <coughs> ร้อนร้อนบ้านเราเนาะ มาพ้ออากาศแบบนี้คือสิมีแรงเนาะ <laughs> ว่ามันอยู่ในช่องแข็งพู้นล่ะพี่น้องเอ๊ย ว่ามันอยู่ในช่องแข็งค่ะ นี่ล่ะพาย่างลงมานี่ ย่างลงมานี่ ต้องแนมจักรยาน เดี๋ยวจักรยานเพิ่นจะมาชนเอา เห็นบ่ เพิ่นปั่นจักรยานกัน ปั่นจักรยานไปสถานีรถไฟค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานไปสถานีรถไฟ Nice thank you.
เนี่ยค่ะ บึงสีพามาชมบรรยากาศเนาะ โอเคค่ะ บึงสีขอจบแค่นี้นะคะ พ้อกันใหม่จ้า โอ้ย พ่อผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน อันเดี๋ยวบึงสีจะ เอ่อ สิว่าจั่งใดดีเดี๋ยวเด้อ บึงสีไลฟ์สดบ่ฮู้ว่ามันจะเว้าได้บ่ <coughs> บึงสีเข้าไปหาพ่อผู้ใหญ่บ้านดูอยู่ แต่ว่าอันพี่ผู้ใหญ่บ้านต้องเข้าไปแก้หลังบ้านเด้อจ้าเด้อ มันอันมันคอมเมนต์บ่ได้ มันมีเป็นบางคลิปที่มันคอมเมนต์ได้ บึงสีเข้าไปดูอยู่ บึงสีว่าจะพิมพ์ บึงสีว่าจะพิมพ์แต่ก็ย้านแบบว่ามันผิดกฎเพิ่นเนาะ
Ja.
เอ้ย
Hoi.
อันมาจ้ามามามากินนำกัน <laughs> อากาศหนาวๆ อัน <coughs> เขาไปแก้หลังบ้านเด้อจ้าเด้อ โอ้ยเดี๋ยวเด้อ <coughs> มันเย็นไหมอัน <laughs> มันเย็น อันผู้ใหญ่บ้านเขาไปแก้หลังบ้านเด้อจ้า เพราะว่าอันมันมีหลายคลิปที่แบบว่าส่วนมาก อันสิคอมเมนต์บ่ได้จ้า อันบึงสีก็ไปดูอยู่ว่าจะพิมพ์ก็โอ้ย พิมพ์ดีบ่นอเนาะก็เลย อัน <laughs> พี่ผู้ใหญ่บ้านมามื้อนี้บึงสีก็เลย อัน ถือโอกาสเนาะจ้าเนาะถือโอกาสบอก เขาไปแก้หลังบ้านเด้อจ้าเด้อหนาวอยู่จ้า พี่ผู้ใหญ่บ้าน หนาวหนาวเย็น อันแต่ว่ามื้อนี้บึงสีใส่ถุงมือ <laughs> โอเคค่ะ เขาไปแก้เด้อพี่เด้อเพราะว่าเข้าไปแล้ว อ้าวคือเป็นแนวนี้เนาะ <laughs> บึงสีก็เลยว่าเออคือสิได้พ้ออันพี่ผู้ใหญ่บ้านอยู่ดอกจักมื้อว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้บอกเพิ่น <laughs> มื้อนั้นอันขอบคุณค่ะ อันคือกันเด้อเป็นจั่งใดทางบ้านเฮาทางกาฬสินธุ์ยังหนาวบ่คะมื้อนั้นเขาไปกินข้าวนำนั่นล่ะ อันว่าโอ๊ยว่าสิไปอันนี่มันคอมเมนต์บ่ได้ บึงสีก็เลยท่านี่ล่ะท่าว่าเออสิมีอยู่ดอกจักมื้อที่อันพี่ผู้ใหญ่บ้านเขามาว่าซั่น <laughs> เนาะรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อบึงสีไปส่งลูกไปโรงเรียนก็เลย อันหมอกลงหลายมื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> รอบๆบ้านบึงสีนี่ล่ะค่ะ แถวๆอันอิหยังเกาะรางรถไฟนี่ล่ะ <laughs> คันสิย่างไปไกลก็หนาว ก็เลยอั่นพาพี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งพาพี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งแถวๆใกล้ๆบ้านนี่ล่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็จะเริ่มจางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้า เดี๋ยวเบิ่งสิสิพาย่างไปเบิ่งทางนั้นอีกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าแต่ละมื้อเนาะ อากาศมัน อากาศมันบ่คือกันค่ะ เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกมื้อ ตอนนี้ต้นไม้ก็ยืน <laughs> ต้นไม้ก็ยืนหลับค่ะพี่น้อง ใบเพิ่นหล่นเบิดแล้วเนาะ ใบเพิ่นหล่นเบิด สวัสดีค่ะ คุณอ้อย คุณอ้อยบอกว่าสวัสดีรอบบ้านค่ะ ขอบคุณคุณอ้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณอ้อยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บึงศรีเนาะ <laughs> บึงศรีพายะมายางเบิงค่ะ คุณอ้อย ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็เลยอั่นพามายางเบิงบรรยากาศ อันหมอกลงหมอกลงหลายค่ะ อยู่ทางนี้ ผู้ใหญ่บ้านบ่าวเอ่อหวยฟรีบอกว่าสวัสดีทุกคน แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มจางออกแล้วค่ะ เอ่อ ถามเอ่อบึงศรีอยู่อำเภอปทุมราชค่ะ บึงศรีอยู่อำเภอปทุมราชค่ะ เคยไปบ่คะทางปทุมราช สวัสดีสี่ล้านดวงใจค่ะ บึงศรีอยู่อำเภอปทุมราชวงศา บ่เคยไป แต่ เอ่อ ถ้าว่าเป็นอำเภอใหม่ก็ใหม่อยู่จ้ะ แต่ว่าก็ก็โดนแล้ว <laughs> ก็โดนแล้วเนาะ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นแยกออกมาจากอุบลค่ะ พี่ผู้ใหญ่ เพิ่นแยกออกมาจากอุบล ทางโน้นรถไฟมาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ การเดินทางสะดวกค่ะอยู่นี่ รถไฟเพิ่นก็จะมาทุกทุกสิบห้านาที รถเมล์ก็สิมาทุกสิบห้านาที เลิฟสองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีสามล้านดวงใจค่ะ เนี่ยค่ะบึงสีผ้าเลาะมาฮอด บึงสีผ้าเลาะมาฮอดทั้งปีแล้ว อยู่นี่เพิ่นก็จะใช้จักรยานกันหลายค่ะ ถ้าแบบว่า ถ้าแบบว่าบ่ไกลแรงหรือว่า หรือว่าเพิ่นเดินทางทางรถไฟเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะปั่นจักรยาน เอาไปขึ้นรถไฟ พอลงรถไฟแล้วเพิ่นก็ปั่นจักรยานไปที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เอ่อ รถไฟเพิ่นก็จะมีตู้ที่แบบว่า อ่า ให้สำหรับเอารถจักรยานขึ้น เอาจักรยานขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อั่น ถ้า อ่า คนใดที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในเมืองใหญ่ใหญ่จั่งซี้ ถ้าเอารถยนต์ไปจอดมันก็แพงค่ะ เลิฟ ๆ ทุกบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะคุณอ้อย ขอบคุณหลาย ๆ จ้า เป็นจั่งใดน้อทางพู้นหนาวแรงหรือยังคะ <laughs> หนาวแรงหรือยังคะ อั่น เพิ่นก็จะเอา เอ่อ เพิ่นก็จะ เอารถจักรยานขึ้นรถไฟเนาะค่ะเนาะ ไป พอลงรถไฟแล้วเพิ่นก็เอาจักรยานลงแล้วก็ปั่นจักรยานไปที่ทำงานค่ะ เพราะว่า อั่น ค่าจอดรถมันแพง ชั่วโมงละ เห็นบ่คะ ชั่วโมงละเหรียญกว่า สองเหรียญกว่า สามเหรียญ ถ้าเบิดมื้อก็หลายชั่วโมงก็หลายบาทเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยต้องใช้จักรยาน เอาไปจอดฟรีเนาะค่ะ มันเย็นพี่น้องมันเย็น รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ แม่นบ่ค่ะคุณอ้อย บึงสีก็มีความรู้สึกแนวนั้นคือกันเดะ อั่น ขนาดปีนี้แบบว่าเพิ่งเริ่มเนาะ เพิ่งเริ่มหนาว บึงสีมีความรู้สึกว่า อุ๊ย คือหนาวกว่าทุกปี หรือเป็นนำร่างกายเราแบบว่า ร่างกายบ่แข็งแรงบ่ ก็เลยเฮ็ดให้หนาวกว่าทุกปีจั่งซี้นะ หรือเจ้าของเฒ่าลงบ่ว่าซั้น <laughs> อันนี้บึงสี <laughs> บึงสี อั่น คิดว่าจั่งซั้นนั่นนะ หรือเจ้าของเฒ่ากว่าทุกปีบ่ว่าซั้น ซะมาหนาวกว่าทุกปีแท้ปีนี้ โอเคค่ะ อั่น ขอบคุณทุก ๆ กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ที่มา อั่น ที่มายืน อั่น ชมความหนาวนำกัน <laughs> ที่มายืนชมความหนาวนำกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็วึงศรีฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะช่องสมปีในต่างแดน แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมแถบชุมชนของวึงศรีนำเด้อค่ะพี่น้อง ฝากไปกดไลค์ให้นำแหน่ค่ะ อ่าเดี๋ยวกลับเมือบ้านนี่วึงศรีก็จะไปเยี่ยมเพื่อนๆล่ะค่ะ เพราะว่า ต้องแบ่งเวลาเนาะต้องแบ่งเวลา ถ้าบ่ซั้นก็ไปหาหมู่บ่ได้ทุกคนค่ะ เพราะว่ามื้อหนึ่งไปก็ได้บ่กี่คน เพราะว่า อั่น ไปถ้าแบบว่าคลิปบ่เกินสิบนาทีจั่งซี้ วึงศรีก็ สิอยู่นำเพิ่นจนพู้นล่ะจนจนสุดพู้นล่ะค่ะ เนาะ ก็ช่วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะ ช่วยช่วยกัน เพราะฉะนั้นแล้ว อั่น มื้อหนึ่งวึงศรีก็ไปได้ ไปหาได้บ่หลายคน ไปหาได้บ่หลายคน แต่ว่าวึงศรีไปแน่นอนค่ะวึงศรีไปแน่นอน วึงศรีไปแน่นอนค่ะ แต่บางทีอาจสิไปช้าแหน่จักหน่อย อาจสิไปช้าแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ไปช้าดีกว่าไม่ไป แล้วก็ไปช้าแล้วก็ชัวร์เนาะค่ะเนาะแม่นบ่ค่ะคุณอ้อย <laughs> ไปช้าแล้วก็ชัวร์ดีกว่าเนาะ อั่น ไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าวึงศรีก็จะแบ่งเวลาเนาะแบ่งเวลา อ่า ตัดคลิปแหน่ ตัดคลิปแหน่ ลงคลิปแหน่ไปหาหมู่แหน่ อั่นยามไปหาหมู่วึงศรีก็จะไปยามเวลาที่ที่ที่ลูกไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ถ้าลูกอยู่บ้าน ถ้าลูกอยู่บ้าน ไปก็บ่สะดวกค่ะ ไปก็บ่สะดวก เพราะว่า อั่นลูกเพิ่นเสียงดังเนาะแล้วเราก็บ่รู้ว่า อ่าหมู่เพิ่นเว้าหยังอิหยังจั่งซี้นะ ก็เลยก็เลยใช้เวลาที่ว่าเวลาที่ลูกไปโรงเรียนวึงศรีก็จะฟ้าวเข้าไปหาเพื่อนเพื่อนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ วึงศรีลาไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ